พังโอยพังโอยเชียงไฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สบายดีพี่น้อง บุกมาเลยพี่น้องกับน้องแคท น้องไก่ทอง เจ้ดำพี่น้อง ยิงกี้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ขี้ไห้เด้อลูก อยากบ่จังน่ะ สวบ สวบ กินนมแม่นะ ไว้ล่ะ กุ้งนางเอ้ย จีมา
มา
อยู่ไฟ ป๊าด อีหยังคือมาเป็นตาซังแท้บ่ อันนี้ หากันได้จักมื้อ
กินบ่อิ่ม โอ้ย
ได้ 3 มื้อ จะเศร้า จะเศร้า เออ
หากันได้ 3 มื้อ อ้าย สวบ สวบ
อย่ากินนะ
เบิ่งอะหัวให้เฒ่าเบิ่งดู ให้ย่าเบิ่งดู อ้าย บักเจ้ยเลยนะ ตาหั่นนะ ตาหั่นนะ อุ้ย หึนเด้
อุ้ย เบิ่งแน่ ย่างกินเบิดเลยนี่นะ
อีลอย เบิ่งดูน้องนะ เป็นตาซังแท้ๆนะ อยาก อยากสู สวบมึงดูผู้
โอ้ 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 อย่ากินลูก อย่ากิน อย่ากินลูก อย่ากิน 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 โอ้ย จะแม่นอยากเฮ้ย
โอ้โห คือเพิ่นเห็นนี่
เกิดมากินน่ะเรียบร้อยนี่
เจ้ดำได้หลานเพิ่มอีกคน โอ้ย พี่น้อง คนที่สาม
โอ้ย
บักหลาอย่าออกไปได้อลูก
โอ้ย
โอ้ย แม่นี่น้อง
ไห้นะคือเจ็บนี่ เฮ้ย หากะขวามมาฮอดพี่น้องจ้า ไปได้อยู่ไทย
มาใส่นมบักฮามนะ มาให้น้องกินหน่อยสิ
เฮ้ย
ใส่นมบักฮามนะ เอาโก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  โอ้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 
ออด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  แมวน้อยอยาก แมวน้อยอยาก
อยาก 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 อยาก
แม่นไปใส่เกาะ นมแม่นมีอยู่บ่หั่นน่ะ โอ้ย
เฮายังหวาน เฮาได้อยู่พี้เลย คืนเดียวตื่นมาเขาเจ้าก็ให้มาอยู่ไทย
ตุ้ยนุ้ย ไอ้ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยอยากกินข้าว อยากกินนม มาแล้วก็อยู่ไฟเลย ผู้ไทยนี่เขาเจ้าอยู่หนักอยู่แล้วเนาะ อยู่ไฟนี่ บ่คือผู้ลาวเขาได้
เฮาน่ะหมอน้ำฮ้อนโคตรกันนอนหลีตาเบิ่งแล้ว อยู่สองคนผัวเมียได้ยามนา
เอ้ย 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 อยาก อยาก
นี่เหรอเนาะ ถือก่อนอ่ะ ถือก่อนยุ
เบิ่งอีกแล้ว
เบิ่งดูน้อง
เอานมมึงน่ะให้มันดูด <laughs> นมเหว ตัวผู้บ่าวแล้วไปดูดนมเหว
มึงแน่หนาน้องนะใหญ่กว่าหนาเจ้าเลย
ป้าจะเป็นคือผู้ใดบ่ซุ ใหญ่กว่าหน้าบักไก่เลย
โอ้ ย
บ่ลูก
บ่เฮ้ยอีลอยมึงคือไผมาเป็นตาซัง
ยังว่าน้องคือใหญ่กว่าแล้ว
บัดให้นะคือเจ็บ
แท้นี่
อันนี้นะ
แท้
คืออีลุงอุ้ยอุ้ยทางหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยากสุเอ้ย
โอ้ย
กินบ่อิ่ม
โอ้ย โอ้ย
บัดเข้าให้กินและเห็ดเหล็นนะเฮ้ย
โอ้ย
โตและเห็ดเหล็น
โอ้ย โอ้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 อย่ากินลูกอย่ากิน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 
โห หม้อน้ำร้อนว้าสิ
ไม่แต่อย่านอนนะนี่นะ
ต้มอยู่นอกเนาะ เอาไปต้มอยู่นอกนอนน้ำใหม่นี่เนาะ
ต้มใส่กระต้มรสดองเอ้ย
โอ้ยเนาะเฮ้ยเนาะเนาะ
เฮือนครัวสุเพิ่น
เออ
ผู้ห่านค่ะห่านบักใหญ่พี่น้องผู้ทั้งผู้
แม่ก็อาบน้ำยังมาแล้ววะ
เออแล้ว
ได้เองขอดเองพี่น้อง
ลูกหิวเลยลุงเอ้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้
อีร้อยไห้เลยนี่
เจ้าขอดเอง
โอ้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 
อีร้อยหิวนะ
ใครแต่บ่ได้ปาดได้ผ่าเนาะมันก็ได้ง่ายเนาะซู
อืม
3 โล
อืม
4นะออกเอง
นั่นแหละยังว่า
อืม
อีลอย
มันคือคนในหลายมือ
ซ้าย
อ๋
นี่
ขาวเนาะ
คือคนในหลายโอ้ย
อ บ่มึงเห็นมันขาวจังสิมึงอย่าฟันพ่อกระดำแม่กระดำ
มันใหญ่มันดำ
มึงอย่าฟันหึ
ใหญ่มามันดำตามัน
เออ มึงอย่าฟันว่าสิขาวนะ
จะสร้างอะไรเห็นในกล้องกับบักใหญ่บัดมาเห็นตัวจริงก็ยังบักใหญ่ๆหนึ่ง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่างนะฮะขั้นแขวได้ซุ
ก็ให้หมู่ฮ้อนอยู่เฮ้ยบัดแล้วก็เคย
อย่าให้แห้งไปลูกอย่าให้แห้งไปนะ
ผัดเศร้าห่อนผัดเศร้าห่อนผัดหาย
อย่าให้แห้งไปนะลูกอย่าให้แห้งไปนะ
กินนมบ่อิ่มพี่น้องลงมาฮอดแล้วเพิ่นก็หากระขวบมาฮอด
ชูอย่าคือเด็กหน่อย 3 เดือนนี่
ไทย เอียงเพิ่นว่ากึ่งดึงอยู่แท้อันนี้นะ
เกินไป
โอ้ยโอ้ย
มันในท้องมันมีแต่คนบ่ พุ่นน่ะพุ่นซูเจดำได้หลานสาวบัดนี้พี่น้องหลานชาย2 คนหลานสาว1 คนท่านผู้ชม
โอ้ย โอ้ ย โอ้ย โอ้
อีหยังก็แค้นนะเป็นหยังก็
ย จะ
อย่าคือมีแนวกาดเธอไปตุ่มได้ตุ่ม อุ้ยอุ้ยอุ้ยสั่งได้ลอยเอ้ย
นุ่งเสื้อแล้วมาท่อน คนไหนี่
เสือมาท่อนตุ้งนางเอ้ย อยากกินนม
อย่าถ่ายเด้อ
ไปอยู่ เอาหำ อยู่ไฟอยู่กรรมอยู่ ในครัวท่านผู้ชม
โอ้ยนมกับตันอยู่เอ้ยโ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 อ้ย
แม่มันเอานมให้กินอยู่ตอนนี้
จับแหง
กำลังเอานมให้กินอยู่
แล้วเอาไว้
มันเติบซะก่อน
เข้าไปเอาแล้วเจอเลยก็พอ
มือเราสิเจ้าเอ้ย
อืม
คิดแล้ว
กระดุดกระดิดอยู่โอ้ยหึนเด้
ให้พี่ได้ตาอุ้มมาเลย
เมื่อแรกก็ให้แม่ใหญ่นางอุ้มอยู่นี่แหละ
ป้งปัญหายอุ้มไว้บัดเช้าวะ
อันคันนี้ได้อูเนาะอีนายเนาะอูชม
เออ
แดนนะกันเห็นนะเนาะ
อืม
เอาตัวอูอีนาย
มาเอาอูกัน
นี่ได้อูนี่
เอามาโอ้มันกินยัง
อูนี่มา
กินบ่อิ่ม
เอามันกินแผลเอามันกินข้างนั้นเด้อ
ค่ะก็มา แม่ค้ามาขายลูกชิ้น
เสิร์ฟนะเจ้าสิเอายังนี่เพิ่นสิไปเลยสิเอายังสิบอก
มีแต่ไข่ปรุงกับลูกชิ้นนั่นแหละ อิ่มแล้ว มันอิ่มแล้ว
โอ้ยกินนมอยู่อะไรออกแต่นมกะ หายโลด
โพดพี่น้องเอ้ยบักเจ้ยไปนอนโรงพยาบาลจะคืนเจ้ย ฮะ โอ้ได้เป็นพ่อคนแล้ว ได้เป็นพ่อคนแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ได้ไปปล่อยกุ้งนางแล้วบัดนี้
อ่ะนั่นพ่ออีกอ้าวแดดแย่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ้าว ยังอ่ะนะ
กินน้ำร้อนนะ
มึงสิกินน้ำฮ้อนน้ำลูกไผ่มึงบ่เฮ้ย ผมมาใส่ว่ามาเข้าปากกู
สบายดีพี่น้อง
บ่อีอ้วน มึงเจ็บนะจักสมองอ้วน
เจ็บแต่10 โมง
เจ็บแต่10 โมง บ่เห็นดอก ได้นะเที่ยงคืนเลย เจ็บ10 โมงกลางคืนบ่มึงอย่าคดลายหนังหลังนะ ถ้าสิไปหนังคดแท้ เจ็บ10 โมงได้ตี 1ก็ถือว่า
มันเกิดบ่ายโมง
ถือว่าได้ง่ายเนาะเฮ้ยเนาะ
เกิดบ่ายโมงมันก็เป็นมื้อใหม่
โอ้ขออภัยพี่น้องภาพมัว โอ้ย ไผสิไปอมน้ำฮ้อน
เหนียวบ่
มีกันน้อยๆหั่นเด้
โอ้ยอะไรจะกินนม
เบอร์มาโถนะ
กินอะไรยายกินข้าวหมาแม่
โอ้ยอิ่มแล้วนี่กินท้องไข่นะ
มายายอันนี้ยาย
ยายก็กินน้ำ
โอ้ยแดงเนี่ยนี่บักแก้วนะมากินน้ำ อยู่ไผ่บอก อยู่ไผ่บอก
บักเจ้ยให้กูบ่ลูกนะ
ได้
เฮ้ยได้กูยพี่น้องฮู้จักห่วงเลย
อีตุ้งนาง
ทักทายป้าลุงแน่
อีตุ้งนางยังว่าอันเล็ก
โอ้ยมันได้ลูกมันหล่อขึ้นนะพี่น้อง ได้ลูกมันหล่อขึ้นเด้อหลานชายกู
บัดนี้มันบ่ได้ไปหลอกกินท่อมมันนั่นมันนี่ดอกบัดนี้มันเข้าอันนอกมันเลย
เอ้ยกูฮู้แล้วอีทอม
มันบอกอีกุ้งนางแล้วบัดนี้
อย่าไปอย่าอย่าอย่า
จื้อเบิดเนี่ยนี่
หมวกไผ
หมวกกู
โอ้
เอาอยู่ไกลนี่นะ
หมวกขาด
หอยไว้นอก
แน่เศร้าหายเลย สายตี ตะแคงซะบ่นั่นน่ะ
เออนอนจะแข้ง ดินดาวๆอยู่วันนี้
สั่งได้อีหล่ะ อีหล่าซอยได้สู้อันนี้ อย่าเปิดนอนแข้งนะเศร้าหายแค้นซะบ่ใหญ่กระดักกระโดดได้บ่ลอย มันคือแค้นใหญ่แท้ลอย ผู้ของดู แม่ก็กินน้ำอุ่นๆพี่น้อง แล้วก็ได้3 คืนดู หน้าตาพี่น้องเอ้ยหูดังกับบ่มีละฮะ ตุ่มมีตุ่ม หัวกับหัวบักต้นหัวน่ะ หูเตอปากเตอปากสุ มึงไปทางนะก็ เตอปากเตอปาก แต่ปากแจ๊บๆแจ๊บๆซื้อเอ้ย เอ้ย
หมูน่ะอาบน้ำบ่ลูกบ่หายเด้อ
ตาซัง หน้าตาคือแม่มันพี่น้อง ตาสะบะดำแต่ละบอกอีผู้ไทย เอ้ยเด็กว่าแล้วดมเรียบร้อย อยากดมก็ดมนะลูกมีไปหายดอก
หมูนี่ อาบน้ำลูกให้คน นอน ให้มันนอนลูก มันล่ำเมื่อยให้มันนอนลูก
<coughs> บักใหญ่ๆให้กว่าเด็กน้อย3เดือนหาก็ได้3มื้อ
มันล่ำเมื่อยเลย
3โล4ป๊าดทิ กูก็กินแอนตาซินเข้าไปกะ หากะอันนั้นกระเพาะขึ้นพี่น้องเอ้ย กระเพาะขึ้น เบิดเครื่องหม้อแล้วบ่อ้วนโอ้เก่งเนาะมึง มึงบ่กินน่ะหรือเทถิ่ม
กลัวไผกิน
<laughs>
นี่อาบน้ำเลยลูกออม อ่ะนอนลูกนอนมา ในดอกว่ามันหายบ่ซาแล้วไปซื้อนมมามันกิน
มันกินบ่อิ่มมันก็ไห้ธรรมดาเบิดหามันก็ไห้งันกำแม่มัน
มันได้กินนมอิ่มมันบ่หายได้นี่นะ
ป้ากระบวยก็ใหญ่เกินเนาะโห กูสิบ่ล้มปากหมอ
เฮ้ยกลัวก็มันกินนมอิ่มมันบ่สิหาย
ยังกินนมอยู่
บ่กี่หาย
หมอมันมีย่านที่เหลือนี่ หมอ กินนมอยู่ หมอ
เฮาเห็นน้ำร้อนเฮาก็ใจจะขาดเหมือนเว้าแต่เฮาอยู่นะกินน้ำร้อนแล้วใจอยากขาดหืบออกหืบออก
ทำ4-5 ปีละ
ใจอยากลุกอยากขาด
ทำ4-5 ปีบ่นี่
มันพลาดซื่อๆมันมีคม
อิ่มแล้วบ่
มันผาด บ่ค่ะอันนี้ก็ดำหวานๆน้ำนมสาวบ่ อีพ่อใหญ่เด็ดอันเอามาต้มให้กูกินน่ะ
กินไก่กรอกนะเนาะ
น้ำนมสาวหักใหม่นะ น้ำนมมาได้เจ้ย มันหวานๆ
อีมอมอันเบิ่งเฟซแล้วกูไม่ได้ดิ้นเฟซสองมือแล้วมึงตั้งรหัสเฮ้ยนี่กูเฮ้าตัวนี้
เบลค่ะเบลค่ะ
อ่ะ อันเนี้ย
ไม่ยิงนะครับโมเบล
นอนแข้งให้ นอนแข้งเบิดซองทั้งข้างนั่นข้างนี้
มันบ่ใหายแนวได้เลยให้มันอยู่โลด
เอานั่งอยู่นอกปะลูกมันจังเย็น
ในเก้าให้เฮาด้วยบ่มีเล็บ
โอ้ยเกาเองนั่นแหละจะมาให้แม่เกานั่นได้
มึงเปิดพัดลม มึงจะเปิดอันนี้
เปิดห้องเสื้อมานี่
มึงห้าสี่ห้าเฮา
พ่อสินอนนะไสบัดนี้นอนนั่นนี่บ่
เปิดพัดลม นั่นนี่เล่นหลังกันนะ
ไปเฮียนเปิดใจ
ฮะ
นั่นข้างนี้เล่น
มันนายเป็นหวัดเด้อ
อู้อยู่คุณนะทางแอร์ทางพัดลม
มา
มอมีได้หุ้มห่อไหนนี่เปิด
อืม
ป่าไว้
เขาไปคลอดหน้าอันสวรรค์น่ะ
แล้วมันฮ้อนไหน
คลอดแล้วแหละอู้มร้านจนห้องแอร์
เขาย่ามันเป็นไข้ เมื่อนี้มอว่ามีหุ้มห่อบัด
อืม
ยามมื้อเช้าหู
เราอ้อได้สาปก
มันจะเป็น
บลงมาหา
ตินะ
ไข้
หมอ
อืม
โอ้ยเราว่าอยากให้หลานอยู่เย็นสบายปัดให้กับ
ปกติ แต่ว่าห้าเรายาวได้เนาะห้าแข็งห้าเรายาว
ภูมิแพ้ซะว่าซะ
เนาะ
อืม
แล้วเนี่ยบักเติ้ลกับสูง
เป็นหวัด
เดิน
นั่นเด้
เนาะ
อืมอืม
ได้แน่พอนะสูงแต่ขายาวได้นั่นนะได้
น่ะ
มัน
สั่นเลย
คันได้แนวพ่อใครอยู่
ในเนี่ยพออยู่แล้วนะขายาว
คันได้แนวแม่ละสิต่ำแล้ว
ในเนี่ยพ่อนะฮะนะยาว
อ่า
ตีนขยาวมือขยาว
ฮัลโหลอยู่
แดดซอง
แดดซอง
ฮ้อนเด้ ยาว
แล้วแม่จังว่าก็จะมีอยู่นอก
กายไปกายมาเนาะดองเนาะ
น่ะเด้
กายไปกายมา
น่ะเด้
เด็ก
ละย่านบ่
อีกแล้ว หายอีกแล้ว
อยากกิน
เอากินอีก
จะได้กินนม
บ่ได้เหี่ยวบ่
ได้กินนมอยู่หมดมื้อนั่นละ
หายวะอันเศร้าวะน้อยเดียว
นี่นะ
ไปเมนตะแด
เก็บภาพมาเพียงส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์คำติชมพี่น้อง เอ้ยยิ้มปุยปุยอีหมามึงเอ้ย ตาน่ะจะสิบ่เห็นแหละนั่นเอ้ยเจ้ากระดุยสั่งมันเด้
น้องนะ น้องนะหอมสิเอา
น้องลูกน้องมาเคาะปอกๆอยู่
หอมแก้มมันบ่
เออ
แม่เพิ่นอยากหอมเด็ก
อยากหอม มันขี้หายลูกบ่หอมมันก็อย่า
บ่หอมมันก็สร้างเนาะมันขี้หายเนาะ
มันขี้หายลูกบ่หอมมันก็อย่า ไปออก โหสายหัว
ไปเจ็บไปเจ็บ
มันสิลึงมือแล้วคำว่านั่นน่ะนะสูปงไว้ละหายอุ้มไว้ผัดเศร้า ลึงมือเรียบร้อย <coughs> น่ะ จื่อมือคนแหละหั่นน่ะ
มันเป็นจังหวะมันก็
บ่ดองสิให้อยู่จักคืนนี่ดอง เออ
9 คืน
อยู่ 39บ่ เออ เก็บภาพให้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดี